บทอ่านจากพระวรสารนักบุญมัทธิวบทที่แปดข้อที่สิบแปดถึงข้อที่ยี่สิบสอง เวลานั้นพระเยซูเจ้าทรงเห็นประชาชนห้อมล้อมพระองค์ จึงทรงสั่งบรรดาศิษย์ให้ข้ามทะเลสาบไปอีกฟากหนึ่ง ธรรมจารย์คนหนึ่งเข้ามาทูลว่า พระอาจารย์ข้าพเจ้า อยากติดตามพระองค์ไปทุกแห่งที่พระองค์จะเสด็จ พระเยซูเจ้าจึงตรัสกับเขาว่า สุนัขจิ้งจอกยังมีโพรง นกในอากาศยังมีรัง แต่บุตรแห่งมนุษย์ไม่มีที่จะวางศีรษะ ศิษย์อีกคนหนึ่งทูลว่า พระเจ้าข้าขอทรงอนุญาต ให้ข้าพเจ้าไปฝังศพบิดาของข้าพเจ้าเสียก่อนแต่พระเยซูเจ้าตรัสกับเขาว่า จงตามเรามา และปล่อยให้คนตายฝังคนตายของตนเถิด